เมื่อกี้พี่เล็กเล่าอั่นเอาไปกิน น้ำมันนี่ โอ้ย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  ย้อนว่าย้อนว่า อืม มะเขือเทศข่อยบกลงไปหลายแล้ว ดีพี่น้องเพราะว่าอยู่เฮียนข่อยก็ยังหลายหลาย แล้วอันถ้าข่อยปล่อยแบบนี้เขาเสียนเขาสิเน่าตายคาต้น เอาไปให้คนกินดีกว่าพี่น้อง เอาไปลวกกินก็ได้พี่น้องใบอันแก่ อืมจริงเลย อืม อันนี้เก็บไว้ได้อยู่มั้ง มันก็ตัดทิ่ม ยอดบ่สมบูรณ์ ตัดทิ่ม ตัดทิ่ม อืม อันนี้ได้ อืม เจ็บเจ็บมือได้มันเป็นน้ำปักมือ อืม เนี่ย อันเนี้ย ตัดไปแต่หนามมันเจ็บเจ็บมือเด้เราต้องระวังตามตอนจับ ไปก็เอาใบนี้ทิ้ง เอาใบทิ้งบ่กินใบเด้กินแตะก้าน เอาไปอั่นลวกกินก็ได้ ผู้ใดอั่น ขี้คร้านแกงเป็นแกงสินะ แกงคือจั่งอั่น แกงยอดฟักทองแกงก้านฟักทองนี่แหละพี่น้อง แซ่บๆเด้ อืมไปลอกออกเด้อ ไปลอกออกมามันทั้งลวกทั้งแกงได้หมดเอ้อ อุ้ย มันปักมือข่อย อืมอันนี้ข่อยก็สิเอาไปให้หมู่ข่อย ให้คุณนายนงแล้วข่อยก็สิเอาเก็บไว้กินเองนำ เพราะว่าอั่น อัน มันถามว่าอั่น ลวกกินแทนผักเนาะพี่น้อง สุดยอดเลย ผู้เจ้ามักยอดผักยอดไอ้นั่นนอดยอดนี่ เอาเลยพี่น้องกิน กินได้ ผู้ใดอั่นปลูกบวบฝรั่งอย่าลืมนะพี่น้องมื้อเจ้าสิติดใจ อืม อืมอันนี้ก็เอาทิม อันนี้อันเฒ่าไปนี่นี่น่าสิแก่แล้วนี่ อันนี้ทิมได้ข้อยสิเอาวางไว้แถวนี้ล่ะ ปูนกันร้อน กันกันร้อนให้เขา อันนี้ก็ตัดมา ใบนี้อ้วนใหญ่ อืม อืมเก็บไว้อันนี้ก้านนี่ ก้านนี้ใส่ได้อร่อย ไป ค่อยๆตัดไป ค่อยให้เขาอันมาทางอื่น ปีนเอา ให้มาขี่กันแถวพี่พี่ละ ได้บ่ล่ะ เขาสิสูนให้ข้อยบ่ปีนละข้างเขา ปีนได้อยู่ตัวนี้อ๋อปีนไปทางพี้ดีกว่า ย้ายเห็นบ่พี่น้องข้อยเก่งบ่พี่น้อง ย้ายเขาไปทางนั้นทางนี้ได้ตามสำบาย สิให้เขาปีน ปีนเข้าไปเทิงๆนี่ล่ะ ปีนไปนำกันหมู่เจ้าเห็นบ่ล่ะ ต้นนั้น ปอมเดอแตตาย ก้านนี่เป็นตาแซ่บ เว้าแล้วก็ อ้ายตัดดีๆกันเด้อ เออ เจ็บๆเด้อพี่น้อง อันน้ำมันปัก ที่เออนี่เอออีหลีเด้อเจ็บอีหลีเด้อ ชาวสวนผู้ข้อยนี่โคตรอดทนเลย แต่ว่า ลำบากเฮ็ดหยังลำบากแบบนี้เฮ็ดเฮ็ดหยัง ม่วน มันม่วนมันม่วนพี่น้อง มาเด้อมาปลูกผักนำข่อย ถ้าแม่นหมู่เจ้าปลูกผัก ไปแล้วปลูกสักพักหนึ่งเจ้าสิม่วนคือข่อยนี่ล่ะ เราปลูกเราม่วนไปหน้า อุ้ยมึง มึงใบมันเป็นสีขาว อันเขาเอิ้นใบงอกบ่พี่น้อง ใบงอกคือใบอันฟักทองเลยใบฟักทองอยู่ติดกันก็งอกคือกัน อืม อันนี้ข่อยกำลังเอ่อ เล็ม มีอัน มีทั้งอันเก่าอันใหม่ อืม มีทั้งอันเก่าอันใหม่ปึ๊บ ไปกิน ไปให้คุณนายน้องกินซอย ข่อยกินบ่ทันดอกผู้เดียว เลาอั่น เลาลวกกินตั่ว เลาลวกใส่ตู้เย็นไว้ เพิ่นว่า โอ้ ข้อยก็ดีใจเด้อว่าเพิ่นเลากินน่ะ กินซอยข้อย เพราะว่าน้อยคนเดะสิอั่นสิกล้ากินผักจั่งซี้พี่น้อง เขาเจ้าอั่นสิไปหาอั่น บ่กล้ากินแหมอั่น บ่กล้ากินอั่นของที่บ่ขายอยู่ในตลาด นะ ใบมีแต่ใบใหญ่ๆ อวบอวบ ข้อยกำลังตัดยอดไอ้ที่มันป่งเป็นแขนงออกถิ้ม เพื่อเป็นการลดการกินอาหารของเขา เขาสิได้ อั่น เอาไปบำรุงหน่วยให้มันเต็มที่ มันสิได้หน่วยใหญ่คือเก่า ครั้งที่แล้วมา <laughs> หูย หน่วย หน่วยปานว่า อั่น บักบวบยักษ์พี่น้อง ข้อย อั่น จนตกใจ ข้อยว่า อั่น มันดับแนวหมดแล้ว บ่เกิดแล้ว คือสิมีแต่ใบแล้วก็สิหายไปเลยจากสารระบบ ปรากฏว่าบ่แม่น ปรากฏว่า อั่น ยังหลายคือเก่า อืม อืม ยุงก็หลาย อันนี้ก็หลาย อืม ข้อยสิเปิดแสงให้ บ่ให้มีหม้องให้ยุงอยู่ แล้ว สิให้เขาแบบว่า เป็นปุ๋ยอยู่เทิงอันนั้นนะ เทิงอั่น เทิงพลาสติกดำ กันร้อน ช่วงนี้อากาศร้อนคัก ร้อนปานเมืองบ้านไทยบ้านเราเลยเดะ มื้อคืนนั่นข้อยเปิดพัดลมนอน ผัวข้อย เลาว่า อั่น เปิดจั่งใดก็บ่รู้สึกว่าเย็น แม่นแล้วอยู่ในห้องมันเป็นลมร้อนพี่น้อง มันกระทบร่างเรามันก็เป็น ข้อยตัดอิหยังน้อพี่น้อง โอ๊ย ข้อยตัด ข้อยตัดถืกเคียหมากบวบ มา เอาบัดทีนี้ <laughs> ข้อยตัดเคียหมากบวบ <laughs> ข้อยจำเป็นจะต้องเอาละบัดล่ะ นี่ ข้อยตัดถืกเคียหมากบวบ บ่แม่นหมากบวบหมากอื้อ เอาเอาเอาก็ได้ อืม ขอโทษหมากอื้อ โอ๊ย บัดทีนี้ต้องถอนต้นถิ้ม ถอนต้นถิ้มเลย ยังต้นนี้ ต้นนี้ อั่น ตะกี้นี่ อั่น อันนี้เด้พี่น้อง งามกว่าหมู่เด้ต้นนี้ เป็นแบบว่า อั่น ปานว่าราชินี ตอนนี้ อั่น ข้อยบ่อยากปาก ข้อยย้านว่าบุลลีเขา ตอนนี้เขา อั่น คือจั่งเขา อั่น เกิดอยู่ใกล้แดนทางนู้น แล้วมุมนี้มันสิมีต้นรากต้นไม้ใหญ่อยู่ด้านล่างอะนะพี่น้อง แล้ว อั่น เขาแบบ เขา เขา เขาญาดอาหารบ่ทัน ต้นไม้ใหญ่ เขาก็เลยเป็นแบบโตช้ากว่าหมู่บัดทีนี้ ตอนแรกใหญ่กว่าหมู่อยู่เดะ บำรุงดีอยู่ แต่สุดท้าย อั่น รากหา หาอาหารบ่เก่ง มีอั่นมีหน่วยน้อยอยู่เด้อพี่น้องข่อยตัดออกข่อยบ่เสียดายเด้อ เพราะว่าอั่น ถึงมันสิขึ้นมาหน่วยน้อยแต่ว่ามันก็บ่ใหญ่ มันสิแคะของมัน เป็นหยังมันจั่งบ่สมบูรณ์ รากมันอันนี้ รากมันต่ำ รากต่ำพี่น้อง ข้อยเห็นเขาลักษณะการกินข้าวการกินน้ำของเขาแล้ว รากต่ำ คือจั่งมันสิตายไวไวนี่ล่ะ เห็นบ่ เนี่ย รากเขามีส่ำนี้หนึ่งแหม อืม ก็เลยอั่นหาอาหารบ่พอบ่ทัน บ่ทันหมู่ เป็นนำข้อยปลูกตื้นแต่แรกบ่ เดี๋ยวอั่นครั้งหน้าข้อยสิปลูกไอ้เลิกเลิกดอกเด้อขออนุ ขออภัย
อาจทำลายหลายล้านนาที สิ่งดีๆที่เฮาร่วมก่อ ใจเย็นไว้สาเว้ายังออก เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสียงไว้สาก่อนคนดีของอ้ายอยากให้ลองตรองดูสักคราวเก็บเอาไว้ก่อนอย่าถือสาให้มันเป็นเรื่องราว เก็บเอาไว้ก่อนคำว่า นอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อกะย้อน